สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมากวาดบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ อย่างแรก อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้า เราเอาไว้ใช้สำหรับกวาดภายในบ้านในห้องของเราภายในบ้านของเรานะคะ กวาดดอกหญ้าอย่างที่สอง ก็ต้องมีที่ตักขยะ 3ถังขยะนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาทำความสะอาดบ้าน มากวาดบ้านกันนะคะไปมาดูกันเลยนะคะ เราก็จับไม้กวาดที่ตักขยะ การกวาดบ้านเราก็ต้องดูว่า มีสายไฟ มีสิ่งกีดขวางไหมที่เราทำความสะอาดกวาดตามซอกตามมุมห้องของเรา กวาดเศษผง ออกมากวาดเบาๆนะจะยกไม้กวาดสูงไม่ได้ กวาดมา แล้วก็ดูด้วยว่าที่เรากวาดไปสะอาดหรือยัง กลางห้อง ใต้โต๊ะเราต้องก้มลงกวาดด้วยนะคะก้มลงดูมองดูว่ามีเศษผงไหมเศษขยะเศษกระดาษอยู่ไหม กวาดออกมา ใช้ที่ตักขยะตัก อย่างนี้ พอได้ขยะมาอย่างนี้แล้วตักที่กวาดใส่ที่ตักขยะ ให้สะอาดนะคะเด็กๆดูด้วยนะคะว่าหมดหรือยัง สะอาดหรือยัง นี่ก็เป็นการกวาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านพอเสร็จทิ้งขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็วางที่ตักขยะไว้ ไม้กวาดนะคะตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ มาอย่างนี้ ห้ามทำแบบนี้นะคะ อย่างนี้ไม่ได้ค่ะดอกไม้กวาดจะหักหมดทำแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ฝากให้เด็กๆช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ ง่ายๆเองนะช่วยกันทำความสะอาดบ้านกวาดบ้าน